บ่เป็นหยัง อีหล่าเก่งอยู่แล้ว อันใดก่อน
หนูอายขายหน้าอยู่หันหนู
ฮะ
หัวหนูขายหน้าอยู่หันหนู
บ่เป็นหยังดอก ลูกเก่งอยู่แล้ว ไม่ต้องร้องลูก ไม่ต้องร้อง หนูเก่งอยู่แล้ว หนูเก่งอยู่แล้วลูก ไม่ต้องร้อง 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 สู้ หนูเก่ง เป็นประสบการณ์ นี่แหละ หนูจะได้แข็งแกร่งไงลูก หนูจะได้แข็งแกร่ง ไม่เป็นไร ไป ไป ไม่เป็นไร หนูเก่งอยู่แล้วลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไป ไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร บางคนอะหลงทั้งเพลง
ไม่เป็นไรลูก
หนูยังเก่งอยู่
เก่งอยู่ โอเคอยู่
บางคนหลงทั้งเพลงเลย พ่อก็เคยหลงทั้งเพลงไม่ร้องเลย
หน้าฮ้านเห็นไหม หน้าฮ้านร้องตามหมดเลยดิ
ใช่
หน้าฮ้านร้อง
ได้มาเข้าใจ
คือยังปล่อยมาปีนึงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ปากร้อง ไม่แบบนั้น
เออ
ร้องได้เบิดทุกคำอีหลี
ได้ฮอดจังหวะครับ
ไม่เป็นไรหรอกลูก ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร ไป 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 ไม่เป็นไร ไป ไปเปลี่ยนเสื้อ ไปเปลี่ยนผ้า ไม่เป็นไรลูก นี่แหละ เราจะได้แข็งแกร่งลูก เราจะได้แข็งแกร่ง ไม่เป็นไร เอาใหม่ วันหน้าเอาใหม่ วันหน้าเอาใหม่ลูก ลูกเก่งอยู่แล้ว ลูกเก่งอยู่แล้วลูก ไป เปลี่ยนชุดเอาไหม วันนี้ขอบคุณ FC ด้วยนะครับ เอาชุดใหม่มาให้นางนะครับ ทั้งสองชุด
ได้รางวัลปลอบใจตุ๊กตา ครับ นี่ลูกหลานเนี่ย
อ่ะ ไป ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันนะครับ
ผมไม่อยากให้ออก ทุกคน ช่วงที่ว่านั้นก็อยากให้ออก เพราะว่ายังที่มัน
เอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับ แล้วก็ไลฟ์หน้า มื้อนี้ไลฟ์นี่จบคืนนี้ครับ ไลฟ์หน้า 17 18 19 เนาะ ฝากพี่น้องนะครับ สนับสนุนด้วยกันเข้ากลุ่ม 179 บาท วันที่ 7 17 18 19
เอาความฝัน ตกอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อหัวหน้าวง ดีใจต้องยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหล่าพอลำ พอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอ แต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆ ให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำ เพิ่นว่าหังเพื่อมี กราบลงตักลุงป้าอา ให้ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝันมาหลังฮ้าน
งานเพลงนี้เป็นชีวิตจริงของนางนะครับ เป็นชีวิตจริงของน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เดินก้าวเข้ามาสู่เวที
สวดสวดเป็นกำลังใจพี่น้อง
กันออกมาจากหัวใจอีหลี
กันอีหลี อันมันเป็นความฝันของเด็กโตน้อยๆ พี่น้องเนาะ
ครับ
มันก็สิมีตื่นมีประหม่าแน่เนาะพ่อเนาะ
นางบ่ได้ประหม่าเลยนะครับ เด็กผู้นี้นะครับ สำคัญที่สุดเพลงนี้คือเป็นเพลงที่ออกมาจากชีวิตจริง
มันกลั่นออกมาพอ
มันเล่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างครับ
มันก็เลย
พี่น้องคือจังเห็นซีรีส์ชีวิตของนางทุกอย่างบ่มีการปรุงแต่ง เชิญนะครับ เชิญท่านกำนันนะครับ เชิญ
ร้องเพลงบอก